สวัสดีครับผมวันนี้ก็มาพบกันอีกแล้ว วันนี้ผมก็จะมีเทคโนโลยีใหม่ๆในรถมาแนะนำนะครับ ก็วันนี้ก็จะเป็นระบบตัว Wi-Fi ในรถนะครับ หรือที่เราเคยเห็นกันตามรถเมล์หรือขสมกทั่วไปนะครับ แต่พวกนั้นก็เราก็ทำได้เหมือนกันนะครับ ในมุมของผู้ให้บริการต่างๆเนี่ยที่สนใจจะทำแบบนั้นนะครับ ก็ติดต่อทางเราเข้ามาได้นะครับ เราก็มีตัวที่เป็นระบบ Wi-Fi ในรถนะครับ ไม่ว่าติดตั้งในรถในเรือนะครับ หรือรถลีมูซีน หรือรถต่างๆที่ต้องการให้บริการกับกับลูกค้านะครับของเราเองเนี่ย เช่นเรามีรถ บัสของเรารถทัวร์ของเรารถตู้ของเราที่ให้บริการรับส่งพนักงาน วี ไอ พี หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับจำนวนเยอะๆ สามารถติดระบบ Wi-Fi ในรถตัวนี้เข้าไปได้นะครับ แล้วก็ความเร็วเนี่ย ไม่มีจำกัดในส่วนของความเร็วตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมขออธิบายก่อนว่า ว่า Wi-Fi ในรถบัสเนี่ยมันเป็นแบบไหนยังไง ซึ่งปกติเนี่ยผมเคยอธิบายคร่าวๆไปแล้ว แล้วก็มีลูกค้าที่สงสัยว่าเอ๊ะ แล้วมันจะต่างยังไงกับเนี่ยตัวปล่อย Wi-Fi แบบนี้ครับ ที่ซื้อตาม ร้านสะดวกซื้อทั่วไปนะครับ หรือว่าตามช็อปมือถือต่างๆ ก็คือพวกนี้อธิบายก่อน พวกนี้มันใส่ซิมพื้นฐานทั่วไปนะครับ ก็ความเร็วซิมมันก็จะจำกัดอยู่ เช่นเราสมัครโปรไปรายเดือนไปใช้ได้แค่ความเร็วสองเมก พอหมดสองเมก ความเร็วก็จะเป็นเอทนะครับ ความเร็วไม่ drop ลงนะครับ แล้วก็ตัวเนี้ยมันจะรองรับจำนวนได้ประมาณห้าคนนะครับ หลังจากนั้นก็เกินห้าคนก็จะ connect ไม่ได้แล้วนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นตัว Wi-Fi ในรถ ที่ทางผมติดตั้งให้นะครับ พวกนี้ความเร็วจะไม่จำกัดเป็น Limited ก็ Unlimited ไปเลย สามจี ก็ Unlimited ไปเลยนะครับ คือใช้ยังไงก็ได้ครับ ไม่จำกัดเรื่องความเร็วแน่นอน ความเร็วไม่มี drop แน่นอนนะครับ แล้วก็ การเชื่อมต่อนะครับ ก็คือใช้งานได้ถึง ยี่สิบ user นะครับ ก็คือ ยี่สิบ ท่านนะฮะ ล็อกอินได้พร้อมกันเลยนะครับ รถบัสก็สบายๆนะครับ ตรงส่วนนี้ก็หน้าตา อันนี้เป็นกล่องตัวรุ่นใหม่ครับ กล่องก็ไม่ใหญ่นะครับ กล่อง ถือว่ารุ่นใหม่ของนี้กล่องเล็ก จะมีกล่องที่ใหญ่กว่านี้นะครับในอีกรุ่นหนึ่งนะฮะ ตอนนั้นคือกล่องที่ใหญ่กว่าในกรณีที่ ติดลงรถบัสหรือว่ารถใหญ่ๆเนี่ยต้องการที่จะกระจายสัญญาณออกไปเนี่ยก็เล่นเป็นกล่องรุ่นใหญ่ก็ได้ครับ ตัวนี้ก็ถือว่าจะ save ลงมากล่องตัวเล็กนิดเดียว นะครับ ติดซ่อนได้เลยนะครับ ก็จะมี ในส่วนของเสารับนะครับ ตรงนี้เป็นเสารับ ไม่ใช่เสาส่งนะ อันนี้คือเสารับนะครับ เป็นตัวเสารับตัว สามจี สี่จี ต่างๆนะครับ อ่าฮะ แล้วก็ เป็นเสาส่งเหมือนของบ้านนะครับ ตรงส่วนนี้ก็ประกอบเข้าในรถ ใช้งานได้เลย ตรงส่วนนี้นะครับ ความเร็วนี่ ใช้ได้เลยครับ แล้วตรงส่วนนี้เนี่ยทางผู้ให้บริการนะครับ ก่อนที่ลูกค้าจะล็อกอินเข้าไปใช้อินเทอร์เน็ตฟรีของเรา อ่า เราสามารถโฆษณานะครับ โฆษณา โรงแรมร้านค้าหรือว่าจุดที่เราให้บริการลูกค้าต่างๆเนี่ย ให้ลูกค้าเห็นหน้าตา ของผู้ให้บริการก่อนนะครับว่าเรามีบริการอะไรบ้างตรงส่วนนี้ทำให้ได้หมดเลยนะครับอ่าฮะเช่นมี โปรโมชั่นต่างๆนะครับหรือ รถตู้ว่าโปรโมชั่นรถตู้ตอนนี้เป็นยังไงแค่ลูกค้าที่ใช้งานรถของเราเนี่ยล็อกอิน Wi-Fi ของเราก็ ต้องเห็นหน้าโฆษณาของเราก่อนถึงจะเข้าการใช้งานได้โดยการกดยอมรับเข้าไปนั่นเองนะครับผมตรงส่วนนี้ทำให้ได้นะครับไม่ยากเลยแล้วก็ลูกเล่นใหม่อย่างหนึ่งนะครับก็สำหรับที่ลูกค้าที่ติด กล่องตัวนี้ไปกับทางเราแล้วนะครับก็ตัวนี้นะครับ เป็นกล้อง นะครับ อ่าฮะ เป็นกล้องที่ ติดตั้งในรถ นะครับแล้วก็สามารถดู แบบ online ได้เลยนะครับคือสมมุติว่าผมมีรถตู้ สิบคัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบเนี่ยผมติดกล้องตัวนี้ไปเนี่ย ผมสามารถดูผ่านมือถือผมได้ว่าอ่ะรถคันที่หนึ่งมีใครนั่งอยู่บ้างอะไรบ้างแล้วผมสามารถที่จะสื่อสาร นะครับคุยกับคนขับได้เลยเพราะว่าตัวกล้องตัวนี้เนี่ยก็จะมีลำโพงในตัวนะครับเวลาคุยเสียงไม่ออกที่ลำโพงแล้วคนขับก็สามารถคุยตอบโต้กับเราได้ไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนเช่นเราเป็นเจ้าของหรือผู้ให้บริการต่างๆนะครับเราสามารถคุยกับคนขับรถอยู่นั้นได้เลยว่าเอ๊ะตอนนี้ขับรถอยู่แถวไหนอะไรยังไงนะครับแล้วเราสามารถแพนดูคนรถได้ด้วยเพราะว่าคือตัวกล้องตัวนี้ด้วยความไวของเลนส์มันนะครับแล้วเวลาเราคอนเน็กกับมือถือเนี่ยเราสามารถที่จะ ดูภายในรถได้ทั้งหมดเลยนะครับตรงส่วนนี้ก็ จะมาคู่กันฮะคือต้องมีตรงนี้ก่อนตัวกล่อง Wi-Fi ก่อนอ่านี่คือลูกเล่นใหม่ในรถนะครับเผื่อท่านไหนสนใจจะติดไว้ในรถไว้ใช้งานก็ได้เพราะว่าความเร็วนี้ก็สุดเลยครับไม่จำกัดแน่นอนไม่มีข้อจำกัดเรื่องความเร็วนะครับแล้วก็ อยากเพิ่มตัวกล้องตัวนี้ เข้าไปในรถด้วยก็ได้ในกรณีที่เป็นผู้ให้บริการสาธารณะหรือว่าผู้ให้บริการในกลุ่มลูกค้านะครับรถทัวร์รถบัสหรือว่าเรือต่างๆก็ติดพวกนี้เข้าไปได้หมดเลยนะครับอ่ะแล้วก็มาถึงเทคโนโลยีใหม่อีกตัวหนึ่งก็คือตัว ตัว Wireless Charger นะครับแบบไร้สายซึ่งซึ่งในรถยนต์เนี่ย ปัจจุบันถามว่าเริ่มมีค่ายรถยนต์ทำออกมาไหมก็คงจะเป็น Toyota Camry ตัวใหม่นะครับที่ทำตัว charger ในรถยนต์มาซึ่ง ก็จะเหมือนกับกับเราชาร์จมือถือแบบไร้สายนึกออกไหมฮะจะมีแท่นชาร์จ ที่เราเอามือถือเราไปวางบนแท่นปั๊บมันก็จะชาร์จ แบตให้เราแบบไร้สายแต่ว่า พวกนั้นเนี่ยส่วนใหญ่นะครับที่ขายท้องตลาดมันจะเป็นแค่คอยเดียวหนึ่งไว้คอยนะครับพวกนั้นเวลาถ้าวางไม่ตรงจุดมันก็ไม่ชาร์จนะครับคือถ้าเป็นมาตรฐานเลยเนี่ยคือจะเป็นสามไว้คอยนะครับแต่ตรงส่วนนี้ก็จะเป็น ตัวสามไว้คอยนะครับนะฮะแล้วผมก็จะทำการ build in ลงไปในรถยนต์เลยนะครับไม่ต้องไปมีแท่น อะไรให้ยุ่งยากไม่ต้องไปวางแท่นไม่ต้องไปหาวางอะไรให้มันเกะกะนะครับผมก็จะหาจุดหรือว่าตำแหน่งของตัวรถเนี่ย ในการติดตั้งเจ้าตัวนี้ลงไปนะครับทำให้ ลูกค้านะครับที่ใช้งานมือถือในระบบ Android นะครับที่มีระบบ ชาร์จแบบไร้สายหรือว่า Wireless Charger ตัวนี้นะครับก็สามารถใช้งานชาร์จไร้สายได้ในรถซึ่งซึ่งผมมองว่าในอนาคตเนี่ย ตามค่ายรถยนต์ใหญ่ๆก็คงทำออกมาพร้อมกับ ตัวรถแน่นอนนะครับแต่ว่าสำหรับ ลูกค้าถามว่าเอ๊ะถ้าในรถ ติดออกมาจากโชว์รูมเช่น ออกมาจากศูนย์มีระบบนี้มาแล้วมือถือไม่รองรับของเราก็มีนะครับเป็นตัวที่จะใส่เข้าไปเข้าไปในกับตัวมือถือทำให้ตัวมือถือรุ่นนั้นนะฮะสามารถใช้ระบบชาร์จไร้สายได้อันนี้ก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับก็มีหลายรุ่นเลยอ่ะฮะแล้วก็ในส่วนของ iPhone จริงๆ iPhone ก็ต้องรออัพขึ้นมาอีก step หนึ่งจริงๆเขามีมาแล้วแต่ว่ายังไม่เปิดให้ใช้นั่นเองนะครับแต่ว่า iPhone หกเนี่ยก็มี iPhone หก ก็มีเคสเคสขายนะครับผมก็มีเคสเคสขายแล้วใส่เคสของผมแล้วก็ทำให้สามารถใช้งานชาร์จแบบไร้สายได้ตรงส่วนนี้ก็แวะมาเยี่ยมชมหรือว่ามาดูสินค้าได้นะครับที่ Mirage Audio สำนักงานใหญ่นะครับผมก็ ในงานปลายปีนี้ครับงาน Motor Expo เนี่ยเรามีเทคโนโลยีใหม่ๆไป ไปให้ได้สัมผัสกันแน่นอนนะครับให้ได้ชมกันแน่นอนนะครับแล้วก็ตรงส่วนนี้ ก็จะติดตั้ง ในรถโชว์แน่นอนครับลูกค้าท่านไหนสนใจเอ๊ะอยากเห็นว่าเอ้ยติดลงไปแล้วมันใช้งานได้จริงไหมอะไรไหมก็ลองแวะไปที่บูธของเราดูนะครับลองเอามือถือไปวางชาร์จดูเดินเดินมาเดินเดินเที่ยวงานปั๊บแบตมือถือหมดแวะมาชาร์จที่รถได้แต่อย่านานนะครับเพราะว่าลูกค้าท่านอื่นก็อาจจะต้องอรอใช้รถหรือว่ารอฟังเครื่องเสียงต่างๆนะครับก็แวะมาดูเทคโนโลยีต่างๆได้แล้วก็อ้อในงานก็จะมีระบบ Free Wifi ให้ลูกค้าที่แวะมาเยี่ยมชมที่บูธ Mirage ทุกท่านได้ใช้งานกันด้วยนะครับแล้วก็ตรงส่วนนี้ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับลูกค้าที่สนใจในตัวระบบ Wi-Fi นะครับไม่ว่าจะเอาไปใช้งานเองหรือว่า มีกลุ่มลูกค้าที่เราต้องการ ให้บริการในส่วนของ Wi-Fi นะครับไม่ว่าจะเป็นร้านค้าตัวแทนจำหน่ายโรงแรมหรือว่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ยติดต่อเราเข้ามาได้นะครับรถทัวร์รถบัสรถตู้นะครับ ราคาไม่แพงอย่างที่คิดและคุ้มกว่าแน่นอนดีกว่าเราไปเสียรายเดือน ในส่วนตัวนี้ใช้แล้วเน็ตหมด นะฮะความเร็วตกเสียลมเปล่าๆครับอ่ะฮะคลิปนี้ก็คงฝากไว้แค่นี้เรายังมีเทคโนโลยีใหม่ๆอ่า ให้ได้ได้เจอกันอีกนะครับมีอีกเยอะเลยแต่ว่าอยากให้มาเยี่ยมชมกันที่บูธ Mirage ครับแล้วเจอกันปลายปี Motor Expo ครับวันนี้ก็คงฝากไว้แค่นี้แล้วพบกันกับเทคโนโลยีใหม่ๆคราวหน้านะครับมีลูกเล่นอะไรใหม่ๆผมก็จะมาแนะนำอีกรอบนึงนะครับแล้วก็ถ้าสนใจก็ติดต่อได้ที่ผมเลยนะครับคุณตั้มแล้วก็คุณฝ้ายนะครับที่ให้ดูแล คอยให้คอยดูแลในส่วนของทางสำนักงานใหญ่อยู่แล้วนะครับก็แวะมาหาเราได้ที่สาขาศรีนครินทร์สำนักงานใหญ่ครับวันนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ครับไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ